โอ้ จ้า
เอาแล้วข้าวปลากินยังไงทำกินคนเดียว
เอาก็กินคนเดียวนี้แหละ อยู่คนเดียวอย่างนี้แหละกลางคืนกลางวันไม่มีใครมาเลย
วันนี้มาเยอะนะคุณยาย
วันนี้มาเยอะดีใจจัง บนกุลนายกเวทีเจริญบนกุล
จ้า
นายอำเภอ
นายอำเภอมาเลยนะวันนี้นะ
ใคร จะไปรู้ว่าแกเป็นอะไรไงเป็นก็บอก
นี่มั่งแล้ว
สิ่งแวดล้อมดูแลเนี่ยค่ะ
อันนี้คือบ้านก็ทำดีแล้ว
เขาทำเองแต่ก่อนนี้จะเป็นพื้นดินค่ะ
อ๋อ อันนี้ก็แก้ไขแล้ว
ค่ะ แต่ตอนนี้ก็ปัญหาก็มีอีกแบบหนึ่งก็คือว่า
ปัญหาตัวนี้คือเกมมีเลนที่พูดเลย
เขาเอา
เหรียญมาให้
จ้ะ
วัยรุ่นตั้งครรภ์ค่ะแล้วก็ ไป
แล้วใครเลี้ยงอ่ะ เราเลี้ยง
ตอนนี้ก็ยายเขาเอาไปทำงานด้วยค่ะถ้ามาบ้านก็ยายทวดนี่แหละดูแลค่ะ
เราเป็นยายเขาใช่ไหม
จ้ะคุณยายทวด
ยายทวดแล้ว
จ้ะ
ยายคนนี้เป็นทวด
ประมาณ
ตอนนี้เด็กแม่ไปทำงานแม่ก็หอบหลานไปด้วยหลานประมาณ6 เดือน
6 เดือน
แต่ตอนนี้เนี่ยคือ เราก็
ตอนนี้คุณภาพชีวิต
คุณภาพดีขึ้น
ค่ะ
คุยกันได้อาศัยเพื่อนบ้านเนี่ยจะโทรบอกลูก
กินยาไหมกินยายัง ไปโรงพยาบาลเมื่อวานแล้วเนาะ ได้ไปหรอเอาไม่ได้ไปหรอ นึกว่าไป
ทำงานอยู่
ก็เห็นลุงสามว่าจะพาตาไป
นั่นแหละอีงอน
มันหาย
แกก็ไปตาม
คนหนึ่งเราอยู่บ้านดุล
ไปคือประจึ้งบอก เดี๋ยวหนูให้ลุงสามเอายาแก้ปวดแบบดีมาให้เด้อ จ้ะ กินหลังอาหาร1 เม็ดเด้อ3 เวลาจ้ะ
แกก็ทำอาชีพเสริมค่ะเลี้ยงตัว
เพราะว่าสายตาแกนี่เป็นตั้งแต่กำเนิด
อันนี้อาชีพเสริมแก ก็ดีนะเลี้ยงกบขาย
แกก็รับจ้างทั่วไป
ไม่มีที่ทางเนาะพี่เนาะไม่มีที่ไม่มีรถค่ะ
ที่นา
นาแกไม่มีค่ะมีแต่ที่บ้าน แต่ว่าแกก็งานไหนที่ว่าแกทำได้แกก็จะทำให้งาน
เด้อ
เดี๋ยวไปช่วยพาเขาไป
ตาเปอร์เซ็นต์ตะกี้จูนตาต้มในตานางลอกน่ะ ตานางลอกน่ะ
เอาต้มเนาะแล้วก็ เนี่ย หม้อกินนัดเราประมาณตีดองไปดองก็มันตูดเนี่ยก็เน่าเลยเนี่ย ตีดอง
ใช่ค่ะ มีภรรยาค่ะแต่ว่าไปอยู่อีกที่หนึ่ง
ปีดอง
ใช่ใช่อยู่บ้านกันตวง
ใช่คุณบ้านกันตวง
เมียคนที่มันดูแลตัว
ที่อยู่บ้านกันตวง
บางปูนจะ